ดวงดีดวงร้ายคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2567 ดูเป็นช่วงที่ดูปลงๆ บางคนนี่อาจจะไปวัดไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะ อาจจะทำอะไรค้างๆคาๆอยู่ก็ต้องปล่อยวางไป ถ้าเป็นเรื่องการทำงานก็ต้องระวังเรื่องของความมีทิฏฐิ อาจจะถอดใจอะไรง่ายๆ ต้องเข้มแข็งนิดนึง อาจจะรู้สึกว่าขาดแคลนนะ ไม่ค่อยมีอะไร support สักเท่าไหร่ เจอภาระหนักมีแต่งานยากๆเข้ามาในช่วงนี้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงถ้าไปร่วมมือจับมือกับใครทำงานเป็นทีมนี่มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรืองานออนไลน์ก็ทำได้ดี การเงินต้องรัดเข็มขัดสักหน่อย คุณอาจจะรู้สึกว่ามันจนจนน่าจะพอมีเงินแหละเพียงแต่ว่าสภาวะรู้สึกว่าอยากจะมัธยัสถ์อยากจะประหยัดอย่างมากก็อาจจะมีทำบุญทำทานบ้างพอมีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยเท่าที่เราช่วยไหวและกันอย่าช่วยจนเราเดือดร้อนซะเองบางทีมันอาจจะเป็นอารมณ์ของการทำคุณไม่ค่อยขึ้นได้นะระวังอย่าเป็นหนี้อย่าไปสร้างหนี้ระยะยาวมีโอกาสจะเป็นหนี้ระยะยาวได้หรืออย่าไปแบกรับภาระแทนคนอื่นความรักคนโสดอาจจะมีเรื่องของถ่านไฟเก่ากับพคุก็ได้แต่คบไปก็อาจจะมีปัญหานะฮะเลิกลากันไปได้ตัวคุณเองก็อาจจะค่อนข้างปลงกับเรื่องพวกนี้อยู่คนมีคู่นี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะห่างๆกันคุณเองอาจจะปลีกวิเวกเขาหรือเธอก็อาจจะไปยุ่งอยู่กับงานคือยังไงก็หาเวลาให้กันบ้างนะครับจะได้ไม่ห่างเหินจนเกินไปสุขภาพความเครียดช่องท้องกระเพาะลำไส้อาการแพ้ต่างๆนอกนั้นก็ถือว่าแข็งแรงดีครับ